เฮ้ย ทำเสียงจี๊ดๆด้วย โอ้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 เขาไปห้องน้ำมา มาไปห้องน้ำแป๊บเดียวเอง ร้องทำไมเนี่ยหึ <laughs> โอ้ดูดูหน้ามาซุก จ้า รักที่สุดโอ้ย กระจ้อนน้อย ลายสวยจัง ดูหน้าหน่อย ดูหน้าหมาหน่อย ขอดูหน้าหมาหน่อย เดี๋ยว ขอดูหน้าหมาหน่อย ซุกอะไรขนาดนี้ <laughs> เกาเกา จ๋า มิเฟล มิเฟล โอ้ <laughs> โอ้ยขี้แย เอะอะก็ร้อง เอะอะเอะอะก็ร้อง กินนมกันดีกว่า เดี๋ยวเขาชงนมให้กินเนาะ ได้เวลากินนมแล้ว โอ้ย จามด้วย โอ้แอร์มันเย็นใช่ไหม นี่ปิดแอร์ให้เราแล้วเนี่ย ปิดแอร์เพื่อเธอคนเดียว ดูดู ดูเขาเลียมือ เลียเลย หิวสิ น้ำร้อนแล้ว เดี๋ยวไปต้มนมให้นะ ดู โอ้ย จ้าจ้าจ้า ลูบให้ลูบให้ ช่อหน้าซุกแล้วให้ลูบ เขาไปต้มนมให้ก่อนนะ หน้าอะไรอ่ะ ขี้ตาเหรอ ปากใหญ่จัง โอ้ย ยังกับหมาเลย ปากยังกับหมาเลย ฮะ หลับ หลับแล้ว เนี่ยถ้าสมมติว่าพี่แม็กมีมืออีกมือหนึ่งพี่แม็กเกาตรงนี้ให้มันแล้วมันจะนอนหงายให้เกาให้เลย ชอบให้เกาให้มาก มือนี้ถ่ายมือหนึ่งมือหนึ่งจะเกาได้ยังไงมันเกาไม่ได้อะ เดี๋ยวเอากล้องเอาขาหนีบกล้องไว้ก่อนจะทำให้ดู ก็เกาตรงนี้ เห็นไหม <laughs> ตรงนี้เหรอ ตรงนี้คันเหรอ ตรงนี้หรือเปล่าอ๋อ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้นะ ตรงนี้คันป่ะตรงนี้ก็คัน โอเค ตรงนี้ก็คัน <laughs> ตรงนี้อะ ตรงนี้คันไหม เฮ้ย เฮ้ยเป็นก้อนกลมเลย <laughs> ฟิน ชิว ไปละ บ๊ายบาย